สวัสดีค่ะ ทักทายทักทายนะคะ แฟนบอลนะคะ พอดีเกลมีภารกิจ มา พาเกลมารับของนะคะ ต้นเกมนะคะ มารับภารกิจนะคะ เลือกไอคอน TOTS นะคะ ฟรีนะคะ 106 นะคะ ก่อนอื่นมารับแพ็ค TOTS ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะคะ FC เดี๋ยวเกลจะกดแล้วกันนะคะ กดเลย กดแล้วค่ะ ว้าว ว้าว 106 หมดเลย เกลก็ต้องเลือกที่มันดีที่สุดปะ732 ล้านปะเผื่อจะเอาไปแลกชิ้นส่วนได้แบบ ได้เยอะใช่ไหมคะ เผื่อแลกชิ้นส่วนได้เยอะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเกลเลือกเป็น LB 106 สุดท้ายเลยละกันเนาะ ยืนยัน 732 ล้านนะคะ มา แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มเพชรนะคะ เดี๋ยวเกลพามาดูว่า LB เกลมีอยู่แล้วนะคะ เกลก็จะนำไปแลกชิ้นส่วนนะคะ <laughs> LB ก็ดีอยู่แล้ว แกลเลอรี่ เดี๋ยวพาไปแลกเปลี่ยนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มเพชรเนาะ104 กับ 106 นะคะ ได้ 70 ชิ้นส่วนแน่ว้าว ดีใจจังเลยนะคะ ดีมากๆเลย ได้ 70 แล้วนะทุกคนตอนนี้ ทีนี้ก็ เดี๋ยว เรามา ทำกิจกรรม UTOTS นะคะ ภารกิจสุดท้าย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 ของเกลนะคะ ก่อนไปสุ่มเพชรเนาะ เนี่ยดูสิเลยเยอะแยะเลย แต่เกลทำภารกิจเดียวค่ะรอบเดียวนะคะ แล้วก็จะไปสุ่มเพชรเลยนะคะ ทุกคนต้องรีบๆทำนะ เอาให้ทันเด้อ ไม่งั้นอดของรางวัลนะคะ ทำให้ทันนะ เพราะว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้ว ในโหมด TOTS นะคะ เกลก็จะพยายามทำให้ได้เหมือนกันนะคะ รับเพชรกันไปนะคะ20เพชร แล้วก็มาครึ่งหลังนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเกียวก็จะไปสุ่มเพชรสุดท้ายนะคะ สุดท้ายท้ายสุด ลุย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  สู้เขาแต่ยังไงชนะอยู่แล้วนะคะ 1-0 ชิวๆนะคะ ยังไงชนะอยู่แล้ว เกียวว่าต้องมี FC บางคนน่ะ แลกชิ้นส่วนไปบ้างแล้วแหละ ต้องมีคนที่แลกไปบ้างแล้วนะ แต่เกียวกะว่ารอ จนครบที่เกียวต้องการนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่ เบลลิงแฮมนะคะ พี่เบลลิงแฮมนะคะ เท่มาก โบ๊ะเข้าไปเลย พี่เบลลิงแฮมนะคะ เรียบร้อยร้อยเรียบ ตอนนี้ก็ 2-0 แล้ว เข้าอีกแล้วนะคะ ชิเวอร์ มันได้ภารกิจด้วยไง ถ้าเรายิงเข้าใช่ปะ เราก็จะได้ภารกิจ ที่ว่าเขาให้ยิงเข้ากี่ลูกกี่ลูกกี่ลูกอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่ะจะต้องเป็นกิจกรรมใหม่แน่เลย เพราะว่าหมดอาทิตย์ หมดวันพฤหัสนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวพฤหัสหน้าต้องมีกิจกรรมมาใหม่ๆ ชัวร์เลย อยากรู้เหมือนกันเนาะว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยคืออะไร แต่ FC บางคนก็คงรู้แล้วใช่ปะ เพราะว่าบางทีเขามีสปอยใช่ปะ แต่เกียวก็ ไว้รอรุ้นรอรุ้นรอรุ้นนะคะ ไว้รอลุ้น เข้าอีกแล้ว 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 เข้าอีกแล้วนะคะ 40 ชิลเวอร์ 40 เข้าอีกแล้วนะคะ อันนี้คนใหม่ คนใหม่ 60ผ่านไป หมดเวลาแล้วนะคะ 70นะคะ 70มาเดี๋ยวเราไปลุ้นสุ่มเพชรกันนะคะ ดูดิ ยังไม่ครบเลย อีกเยอะ อีกเยอะเลยค่ะ แต่ก็จะพยายามทำให้ครบไวๆนี้เร็วๆนี้ <laughs> เดี๋ยวรับของก่อนนะคะ เดี๋ยวรับแพ็คไอเทมก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารับการฉลองเฟสต้านะคะ เดี๋ยวรับการฉลองแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มา เราก็ได้เลิกได้ยามนะคะ กับการสุ่มนะคะ แพ็คที่1นะคะ ลุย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 เลย เอาสัก5แสงนะคะ 1แสง อันนี้สูตร5แสงนะคะ 2แสง 3แสงค่ะ 4แสง เตรียมกดนะคะ เตรียมกด 5นะคะ กดแล้วนะคะ มาลุ้นกัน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  LW ว้าย 107 นะทุกคน เอ๊ะ แต่ LW เนี่ยเหมือนคุ้นๆนะ คุ้นๆ เหมือนเกลจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เหมือนเกลจะเปลี่ยนเป็น1,110 ล้านนะคะ เหมือนกับว่าความโชคดี ก็คือได้เอาไปแลกชิ้นส่วนนั่นเอง เพราะเกลมีอยู่แล้วนะคะ เกลก็จะได้นำไปแลกชิ้นส่วนนั่นเอง คือความโชคดีของเกลนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะตัดสินใจยากนิดนึง เดี๋ยวเกลให้ดูนะคะ นี่ 5,160 นะคะ อ้าว มาแพ็คที่2นะคะ อันนี้เอาสัก 11 แสงนะคะ อันนี้2แสงนะคะ 1แสงน่าจะไปเมื่อกี้นะคะ 3แสงนะคะ 4แสง 5แสงนะคะ 6แสงค่ะ 7แสงนะคะ 8แสงค่ะ 9 10 เตรียมกดแล้วนะคะ เกียวเตรียมกดแล้วนะ 11 นะคะ กดแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะลุ้นลุ้นลุ้น CB CB 103 นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ไม่สามารถซื้อได้แล้ว หมดแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะนำไปแลกชิ้นส่วนนะคะ 103 กับ 107 นะคะ ได้ทั้งหมด 130 ชิ้นส่วนนะคะ ตอนนี้ เลิศ สุ่ม 2 แพ็คได้ 130 ชิ้นส่วนนะ คือสุดยอดมากเลยนะคะ แจ่มมาก ดวงดีเหมือนกันนะคะ รอบนี้ แจ่มนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 1,853 ชิ้นส่วนแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็จะตรงตามเป้าหมายที่เกลตั้งเป้าไว้นะคะ น่าจะครบพอดีนะคะ ก็น่าจะเลิศอยู่นะคะ น่าจะครบพอดี ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ภารกิจครบแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย